สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณลูกค้าในเฟซบุ๊กแล้วก็ในแฟนเพจนะคะ YouTube ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็อยู่กันที่โชว์รูมของ MC เก้าเก้า รถบ้านมือสองคุณภาพเกรด A วันนี้จะมาแนะนำกระบะราคาถูกนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่มองหารถ NISSAN NAVARA NP สามร้อย กับรถปี 2017 ฟังราคาดีๆนะคะ MC เก้าเก้า เปิดจำหน่ายราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคุณลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของนะคะข้างหน้านะคะกระจังหน้าของเขาก็จะเป็นสีเงินสัญลักษณ์นิสสันนะคะส่วนไฟหน้าของเขาจะเป็นแบบธรรมดานะคะไฮโลเจนนะคะ multi-reflector นะคะไฟเลี้ยวก็จะมีหนึ่งจุดนะคะสองจุดนะคะแล้วก็ข้าง King Cab S จะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะในส่วนของล้อนะคะ King Cab S ก็จะเป็นล้อกระทะนะขอบสิบห้าถ้าอยากให้ล้อๆสวยๆลูกค้าต้องไปซื้อที่ครอบมาใส่นะคะรับรองว่าสวยมากๆเลยสวยไม่พอนะคะได้ราคาคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะคะเปิดจำหน่ายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าเครื่องยนต์ สองจุดห้า แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้านะคะคุณลูกค้าขาโอ้โหเรียกได้ว่าแรงม้าดีทีเดียวนะคะคันนี้ค่างวดอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะออกรถฟรีดาวจ่ายแค่เก้าบาทออกรถฟรีดาวจ่ายแค่เก้าบาทนะคะคันนี้ NISSAN NAVARA ก็จะมีสปอยเลอร์หลังนะคะคันนี้ก็จะมีกุญแจสำหรับแบบว่าล็อกล็อกฝาท้ายนะคะสำหรับไปงานวัดงานบวชงานอะไรทั้งหลายแหละนะคะคุณลูกค้าเพื่อไม่ให้มีใครเปิดฝาท้ายของเราเนาะก็ล็อกไว้นะคะส่วนกล้องมองหลังคันนี้ก็มีนะคะ กันชนก็มาเออคันนี้จะเป็นสีขาวนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนอยากจะเดินทางมาที่โชว์รูมของ MC เก้าเก้า นะคะก็สามารถเดินทางมาได้นะคะเพราะว่าโชว์รูมของเราติดถนนเลียบคลองเจ็ดลำลูกกาปทุมธานี ติดถนนเลียบคลองเจ็ดลำลูกกาปทุมธานีเบอร์โทรติดต่อก็ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สี่ สอง แปด แปด สอง หรือคุณลูกค้าอยากจะติดต่อกับปอยปอยโดยตรงก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า นะคะภายในสีเบาะก็จะเป็นสีเบจนะคะสวยงามทีเดียวนะคะNISSAN NAVARA นะคะมีกล้องมองหลังด้วยเออมีแอร์หลังเออนะคะกล้องมองหลังก็มีแอร์หลังก็มีนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูกล้องมองหลังนะคะว่าจะเป็นลักษณะยังไงนะคะคุณลูกค้า เนาะ อ่านะคะแป๊บหนึ่งนะคะ อ่าลูกค้ากดลงอย่างนี้นะคะกดเกียร์เกียร์อย่างเงี้ยนะคะกดลงอย่างเงี้ยนะ กล้องก็จะส่องอย่างเงี้ยเห็นไหมนะคะชัดมากเลยเนาะ นะคะชัดมากๆเลยนะคะส่วนมาดูเลขไมล์ดีกว่านะคะไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่เท่าไหร่กับรถปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์วิ่งอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อยยี่สิบสี่ กิโล โอ้โหค่ะคุณลูกค้าไมล์น้อยทีเดียวนะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าเรียกได้ว่าสวยหรูดูดี ราคาย่อมเยาทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องดีกว่านะคะ ห้องเครื่อง โอ้โห คุณลูกค้าค่ะ ไม่อยากจะโม้อยากจะให้คุณลูกค้าทุกท่านได้มาชมตัวรถตัวจริงๆที่โชว์รูมของ เอ็ม ซี เก้าเก้า ดีกว่านะคะ เพราะว่ารถของเราสวยแล้วเดิมๆไม่เคยเคลียร์สีอะไรทั้งสิ้นน็อตทุกตัวไม่มีแกะออกนะคะ สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอทวนราคา NISSAN NAVARA NP สามร้อย King Cab S นะคะ เปิดจำหน่ายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถฟรีดาวน์จ่ายแค่ เก้า บาท ค่างวดอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า บาท เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ ทุกอาชีพของลูกค้าต้องมีเอกสารการทำงานนะคะ เพราะว่าแต่ละอาชีพเอกสารจะไม่เหมือนกัน ดังนั้นคุณลูกค้าต้องโทรมาสอบถามไปปอยก่อนนะคะว่าเอกสารแบบนี้อาชีพแบบนี้ออกได้ไหมนะคะ โทรมาเลยค่ะ ศูนย์สอง เก้าศูนย์สี่ สองแปดแปดสอง อันนี้เบอร์ออฟฟิศ เบอร์ไปปอย ศูนย์แปดห้า ห้าห้าหนึ่ง สี่ห้าสี่ห้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ